ไม่ไม่ ไม่
แล้วก็คณิตค่ะสามวิชาที่มันสำคัญมาก
Maman ถ้าหนูมีหกป๊าป๊าบอกเอมม่ามีสองชั่วโมงสวิตช์
เอ็มมาทำให้มันได้หกก่อนลูกอย่าเพิ่งดีใจ
แม่รู้สึกเหนื่อยกับสองคนนี้มากเลย สวัสดีวันศุกร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปรับน้องอัญญาดากันนะคะ หิมะตกหนักมากค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตกวันนี้ทั้งวันเลยเนาะ ตอนนี้เวลาเที่ยงสามสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องน่าจะใกล้มาแล้วค่ะ รถบัสใกล้ๆเราค่อยวิ่งไปรับค่ะ ถ้าหิมะตกอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงรถไกลมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ของเรา ท่วมไปด้วยหิมะนะคะ โอ้โห หนามากค่ะ สิบเซนไหมคะ เราสิบเซนเนาะ โอ้ แม่รู้สึกว่าอากาศวันนี้อุ่นค่ะ แม่ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวเลยนะคะ เป็นกระโปรง ยาวขนาดนี้ค่ะ แต่ด้านล่างนี่ก็คือไม่รู้สึกเย็นมากมายอะไรเนาะ ถ้าเกิดหิมะไม่ตกเนี่ยจะเย็นมาก เพราะมันมีลม ความจริงน้องจะมาถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วบัสยังไม่มานั่นแสดงว่าวันนี้หิมะตกรถก็เลยขับช้านิดนึงค่ะ ความปลอดภัยของเด็กเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ โชเฟอร์ที่จะมาขับรถโรงเรียนเนี่ยต้องมีความชำนาญแล้วก็ผ่านการอบรมการดูแลเด็กด้วย ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ขึ้นมาเนี่ยโชเฟอร์ต้องเป็นคนจัดการ ภายในรถอะค่ะ ที่ทุกคนเห็นรถคันหน้ามีพ่วงนั้นคือ ตู้โรยเกลือนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะขับรถแบบนี้ทั่วบริเวณที่มีถนนนะคะ เพื่อโรยเกลือไม่ให้พื้นพื้นมันเป็นน้ำแข็ง เพราะถ้าพื้นเป็นน้ำแข็งเนี่ย รถเวลาสัญจรก็จะลื่นแล้วก็เกิดอันตรายได้นะคะ
ไม่ไม่ ไม่หนูเปิดนิ้วหยุดได้ไหมนิ้วไม่หยุด
งั้นหนูก็ไม่ต้องสนใจเลย
โอเค นิ้วนิ้วนิ้วไม่ฟังนิ้วตัวตัวตัวนิ้วไม่อืมอืมไม่สิ ไม่มีขึ้นมาเยอะ
มาเร็ว หนูเย็นมือนะคะ ถุงมือหนูอ่ะ หมวกหนูอยู่ไหน
มาอยู่ข้างในกระเป๋า
อ่า คิดว่าจะลืมซะแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวมาม่าไปทำกับข้าวแล้วลูกเร็ว หนาวเย็นมือ อัญญาขา ดูหน้า แก้มแดงแล้วน้ำมูกจะไหลแล้วเร็วๆเข้าบ้านดีกว่าเร็ว
ทำไม
ไม่นงไม่หนาวเลย
ทำไมมาม่ายังไม่หนาว
มาม่ายังไม่หนาว
มาม่าหนาวใช่ไหม
มาม่าหนาว
ยังไม่หนาว
หนูยังไม่หนาวเดี๋ยวหนูไม่สบายต้องบอกหนาวไว้ก่อนค่ะไม่งั้นน้องไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ เข้ามาแล้วก็ อ่ะแล้วอุ่นๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าในกระเป๋าน้องอัญญาดามีอะไรบ้างนี่คือกระเป๋าของ น้องอัญญาไม่แน่ใจว่ามีงานอะไรที่โรงเรียนนะคะ คืออะไรคะ นี่คืออะไรของหนู โอ้โห แค่นี้ใช่ไหม
ไม่
อะไรอีก อันนี้อันนี้ต้องเก็บไว้ที่นี่เหรอ อันนี้ต้องเอาไปให้คุณครูคืนไหมคะ หรอ เอามาให้ป๊าป๊ามาม่าดูเหรอ ค่ะ เทอมหนึ่งมีแค่นี้ เรียนรู้สภาพอากาศใช่ไหม วันนี้อากาศเป็นยังไงคะ อันนี้คืออะไรอะ อะไรลูก อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นเป็นเป็น
เป็นขี้หมาเหรอ
ไม่เป็นเป็นเนสเป็นเป็นรัชกับเนส
อ๋อ เป็นแม่กับหิมะเหรอ วันนี้แม่กับหิมะ
มีมีตัวตรงนี้กับแม่กับหิมะ
อืม แม่กับหิมะ แล้วก็
ไอ้มันมันมันหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ หนูทำแค่นี้เอง
ใช่
อืม คุณครูไม่ให้งานเยอะนะคะ เดี๋ยวเต็มสมองแล้วสมองก็จะไม่พัฒนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ อันนี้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 
นี่เก็บไว้ให้ป๊าป๊าดูนะ เอาถอดรองเท้าก่อนแล้วเก็บก่อนค่ะ เก็บให้เรียบร้อยก่อน
ป๊าป๊าอยู่ตรงไหน
ป๊าป๊าไปหาหมอ เดี๋ยวป๊าป๊ามา
ทำไมป๊าป๊าไปหาหมอ
อ้าว ป๊าป๊าก็ต้องไปหาหมอสิคะ หาหมอกายภาพ อัญญาดา อย่าถอดรองเท้าให้มาม่าด้วยได้ไหมคะลูก <laughs> ช่วยหน่อย โอ้ย โอ้ย หนึ่งสองสามดึงส้น ดึงส้น เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้ออกก่อน มันแน่นเกินไป ตอนเด็กๆมาม่าถอดรองเท้าให้อัญญาดา โตขึ้นมาอัญญาถอดรองเท้าให้มาม่าใช่ไหมคะ
ใช่ เออเออเออตรงนี้
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ พับเกี๊ยวพับง่ายๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ความรีบนะคะ น้องหิวมาก เด็กร้อนไหมคะ ยังร้อนอยู่เหรอ อืม อร่อยจังเลย อร่อยมาก
แม่แม่ไม่ให้หนูมานอน
อ่ะ มาเป่าแล้ว ปิดทีวีก่อนได้ไหม
หนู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 หารีโมทก่อน
อร่อยมากไหมคะ มาเป่าให้
มันร้อนมาก
อ่ะ อากาศหนาว เรากินอุ่นๆนะคะ เดี๋ยวมาเป่าให้
แม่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 
แต่
แต่
แต่ว่า
เป่านิด แต่ว่าเป่านิดหน่อยให้แบบนี้ ให้แบบนี้มันมันไม่ร้อนนะ อะไรมัน มือนะอีก มันเป็นไม่ทำมันไม่หน่อย
ซดน้ำซุปเลยค่ะ อ่ะ
มันไม่ร้อน
ก็มามาเป่าให้ไง
ว้าว c'est bien. C'est très long. Ah.
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันค่ะ มาม่าเกาหลีแล้วก็ไก่ทอดนะคะ
Non, non, mais
อ่ะหนูเอาส้อมดีกว่าลูก อืมร้อน
Et puis au collant jusqu'à minuit. Oh, pour informer.
Voilà, là j'ai assez. Hein? Je,
Ça, ça fait même pas la tête du poulet.
je reprends encore un peu. Ah, je, je, je prends mal les baguettes et tout. Mais ça glisse quand même, ces baguettes.
Je, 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 je veux quand même encore prendre nouille.
Bah non.
Tu veux des nouilles encore, tiens.
Oui.
Oh, mais t'as encore.
Non, mais, mais, mais je veux encore
หมดก่อนสิกินหมด
En- en- enlève, enlève tes baguettes.
plus.
T'as peur qu'il n'y ait pas assez, hein. Voilà.
Mais si, c'est bon comme ça. J'ai un chaud patate.
มามาว่าช้อนส้อมดีกว่าอัญญา
T'as une chaud patate, ouais.
หนึ่งตะเกียบสองตะเกียบไม่รอดสักอันค่ะพลาสติกเอ่ยเหล็กเอ่ยไม้เอ่ย
Oh purée. Ça va, t'as assez de trucs.
แต่ก็จะ สู้นะ
Oh, t'as une grande, petite. Pourquoi elle a tout ça de tes Kiev? Très bon.
อือฮึ
Nous sommes trois grands rois venus sur nos chameaux en cheminant tout droit à travers les coteaux. Et moi, je suis Melchior. Avec mes deux amis, nous avons réuni la myrle l'encens l'or et nous la déposons au pied de l'enfançon. Je suis allemande. Je vous recommande de descendre avec moi le Rhin sur un convoi. Vous verrez des châteaux se reflétant dans l'eau, avec tours et créneaux au milieu des bateaux.
Bravo.
เอมมา
Après-midi ou soir?
Demain.
Le fini d'année, on a essayé comme ça. Si tu touches cinq, on donne cinq enfants.
De quoi? Ça te fait des notes?
Cinq ans.
Non, c'est pas de note de
La fin de l'année?
la fin d'année. Si.
Je vais essayer de faire un six en allemand.
Non, la moyenne de toutes les notes,
Non, toutes les notes.
c'est c'est français, maths, allemand. Si t'as six, t'as cent cinquante francs.
Mhm.
Si t'as cinq virgule cinq, tu as cent francs. Et si t'as cinq, t'as cinquante francs.
Ah, c'est pas,
C'est ouais, il faut les faire les notes, c'est pas facile, hein.
c'est pas, c'est pas facile, Emma.
cinq virgule cinq de moyenne du, du groupe en haut, des maths, maths, français, allemand. Le groupe en haut, le groupe difficile.
Le, les maths, je pense que ça va être facile.
Après, tout ce qui est en bas, tout ce qui est histoire, géo et ça, ça, ça compte pas.
Oui.
C'est la no- les notes en haut. Je veux, je regarde, les notes que je regarde, c'est français, maths, allemand.
Attends, mais papa, juste pour tester.
Dans mon sac.
เรากำลัง
Je peux prendre et écrire,
เดิมพันกับพี่เอมม่า ถ้าเกิดพี่ เอมม่า
euh, comme par exemple dans mon carnet pour que tu saches les notes que j'ai eues aujourd'hui.
ทำคะแนน เทอม สุดท้าย แตะห้า หรือ หก
Si je me
Oui, tu veux.
ก็จะได้เงินตรงนี้ไปค่ะ
et j'écris dans la...
Il faut déjà faire les notes parce que pour le
ช่วงเนี้ย เขา
Donc
moment.
เอาใจไปใส่กับ
cent plus
การ เล่นบาสเกตบอลเยอะเกิน
cent cinquante plus.
Et puis si t'es en dessous de la moyenne, si t'es en dessous du quatre,
ไปแล้วเหมือนกับ ว่า การเรียนเขา drop ลงมานิดนึงค่ะ
hein?
เขาไม่ถึงห้าคือ สี่จุดเจ็ด สี่ จุดอะไรเงี้ย
Si t'es en dessous du quatre,
มันไม่ถึงกับตกแต่มันก็
tu dois me donner cinquante francs.
ก็กลางๆอ่ะบ้านเราก็ประมาณ เอ่อประมาณ
Pour l'instant, j'ai pas assez.
เต็มสี่ก็ราวๆ สองจุดห้า อะไร ราวๆนี้
Plus quatre francs, sinon j'ai tout dépensé pour la pizza.
ไม่ ถึงกับแย่แต่ต้องมา หาแรงจูงใจอ่ะ
If she more than the, if she more than the four, she have to give me the money.
โอ้ยอี พ่อบอกว่า
Quand j'ai eu un six au à
ถ้าเกิด
Où je vais être riche?
ถ้า เกิดได้คะแนนต่ำกว่าสี่ก็คือ
Où je vais être riche?
R D S
จ่ายคืนพ่อไป
Oh non!
เอมม่าจำได้ไหมที่เอมม่าอยากซื้ออยากซื้ออะไรที่ที่ห้าง ตุ้มหู
ใช่
แล้วมาม่าบอกว่าของใช้ที่เอมม่าอยากได้ต่อไปนี้เอมม่าต้องคิดเอง
แค่หนูไม่รู้มันอันนี้ มัน
Tu sais, tu sais, papa, il a gagné de l'argent comme ça quand il était petit. La même, la même chose que toi. Grand-mère, elle m'avait dit aussi, si tu finis la, la, l'année avec la note là, je te donne cent francs. Et ben, j'ai fait la note là.
เอมม่าเขาจะชอบกิจกรรมมากๆค่ะชอบมากกว่าการ
Mais papa, si j'ai beaucoup d'argent, je peux m'acheter un tel.
เรียน แล้วบางครั้งเหมือนเขาทุ่มเทกับสิ่งนั้นเกินไปอย่างเงี้ยมัน ก็ทำให้การเรียน
Et puis,
drop ลงมา
et puis on peut encore faire autre chose.
แม่ก็ต้องหาวิธีที่จะมาเป็นแรงจูงใจให้เขาพี่เอมม่า เขาค่อนข้างเหมือน
Tant que c'est cinq, tu gagnes une heure.
พ่อเขาอะค่ะ ถ้าไม่มีแรงจูงใจอะไรมา
Et puis
เขา จะ
D'accord?
une fois, à la maison, une fois, j'ai joué du matin à soir.
เล่น ติดเล่นติดแบบ ว่า ช่างเหอะช่าง เหอะ
Ouais, mais à partir de maintenant, si tu veux jouer à la Switch,
แม่ ก็เลยเอาเทคนิคย่ามาใช้กับพี่
tu dois ramener un cinq à la maison.
Mais je mets...
เอมม่าค่ะย่าเคย ใช้เทคนิคนี้กับป๊าป๊าเขาอะ
Tu notes dans ton carnet. Toutes les notes que tu as, tu notes dans ton carnet.
กับพ่อมัดอะค่ะ
Si tu as un cinq, je te laisse jouer une heure à la Switch.
แล้วมันได้ผล
Hein?
Ça va être facile en allemand.
อือฮึ
Maintenant, toutes les notes qu'elle fait plus que cinq, elle a le droit à une heure de Switch.
อือฮึ
Et papa.
Comme ça, là aussi, euh, si elle a une bonne note maintenant, elle, elle a aussi quelque chose qui, qui arrive maintenant.
Papa. Papa.
อือฮึ
Papa.
D'accord?
จับจุดยากมากเลยค่ะการเลี้ยงลูกตอนที่ย่างเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะที่แม่กับพ่อมัดแบบนั่งเครียดกับพี่เอมม่า
Papa.
อ่ะลืมการบ้านมั่ง
La six.
Non.
อ่ะเอ่อไม่ concentrate กับสิ่งที่ครูสอน
Parce que l'heure qu'elle gagne à la Switch, c'est pour elle.
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาเหมือนเอา
Toi, toi, il faut que tu fasses des bonnes actions pour avoir la Switch.
เอา ทุกอย่างอะไป ทุ่มเทกับการ เล่น กีฬาของเขาอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่า
Comme par exemple, tu fais, tu fais, ah papa, il a,
มันสนุกมันได้ออกพลังมันได้ปลดปล่อย
il a envie de, peut-être il a envie d'un coca, tu vas vite chercher.
เงี้ย ซึ่ง เป็นคำพูดเดียวกับ
Ouais.
พ่อเขาตอนเด็กเลย
Il n'y a plus de coca.
พ่อเขาตอนเด็ก
Je crois qu'il n'y a plus, il n'y a plus à la limite.
ก็จะลักษณะนี้เหมือนกัน
Il n'y a plus?
แม่ก็แบบ แอบเครียด
Attends, je, je, je vais aller voir.
นิดนึงค่ะว่าจะใช้วิธีไหน ดีก็เนี่ย
La
Je vais aller.
ค่ะเดี๋ยวทดลองวิธีนี้ดูค่ะลอง เอา
T'en as oublié une.
ตัวเงินเนี่ยมาเป็นแรงจูงใจ
Non?
ให้เขาตั้งใจเรียน
Hmm.
มากขึ้น
Oui, mais j'ai juste dit ça parce qu'elle a dit ça c'est mon papa.
มันมีอยู่วันหนึ่งที่เขาอยากซื้อต่างหูแล้วก็ซื้อแบบของใช้ส่วนตัวเขาเล็กๆน้อยๆ
Tu veux casser ma chaise? Hein?
อะเครื่องประดับ
Tu sais que peut-être elle coûte cher, Aneda?
เงี้ย แม่ก็เลยแบบ
Elle est déjà moitié cassée.
เอมม่ายังทำ
Elle, elle, coûte, elle a coûté combien?
คะแนนไม่ได้ดีมาม่าไม่ตามใจมาม่าจะไม่ซื้อตุ้มหูให้ถ้าเอมม่าอยากจะซื้อเอมม่าก็คิดวิธีหาเงินเอาเองเช่น
soixante-trois.
Et la mienne?
วันเกิดเอ่ยคริสต์มาสเอ่ย
La tienne, moi.
เขาก็ต้อง คิด
C'est lequel objet qui t'a
ของเขา เองว่าเขาอยากได้เงินเพื่อที่จะ
De ma vie.
Oui.
ไปซื้อของใช้ ส่วนตัวหรือว่าอยากได้ของเล่น
La maison.
Elle a coûté combien?
ที่แบบเอามาก็เล่นวันสองวันก็ ทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ
deux cent soixante mille.
คือเขาโตพอที่จะเข้าใจตรงจุดนี้แล้วก็ให้เขาคิดเองตรงนั้นไปพยายามหาวิธีแม่ปวดหัวมาก
Le Mercedes?
Ouf, soixante-dix ou soixante mille.
เลยทุกคนมันแบบ นั่งเครียดนั่งกดดัน นั่งแบบว่า
Mais j'avais pas, j'avais pas fini de me...
อะไรก็ลองแล้วอะ
Parce que là, j'avais fait un crédit, je devais payer tous les mois.
หย่อนยานเอมม่าไม่ เป็นไรคะแนนเอมม่าไม่ไม่ไม่ดีไม่เป็นไรแต่เอมม่าขอให้ concentrate คือพยายามพยายามแบบเบี่ยง
Papa.
เบี่ยงการ ทำคะแนนไปหาการโฟกัส
Si j'ai en allemand, mais en allemand, ça va être trop facile.
เวลาครู พูดให้ฟังหรือ อะไรเงี้ยค่ะ
Ouais, ouais, monte-toi pas trop, Emma.
Papa.
คือหาทุกวิธี
Mais c'est vrai, j'ai j'ai jamais...
ละ
Attends, c'est trop
Ouais.
แต่พวกวิชา
facile.
Mais si tu veux profiter de doucement de la Switch,
ศาสนา วิชาเกี่ยวกับชีวิตอะค่ะ
Et si j'ai un
bah tu fais des cinq en français et
สังคม
six?
puis tu fais des cinq en maths.
เอ่อ geographic อะไรพวกนี้เขาได้
Si j'ai un six, je fais quoi?
แบบเต็มเต็มเต็มซึ่งมันไม่ใช่วิชาหลักที่มัน
Si t'as un six, t'as deux heures.
ไม่สำคัญไงคะ
J'en étais sûre, j'ai deviné dans ma tête.
ตอนนี้วิชาหลัก ของเขาก็คือ เยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็คณิตค่ะสามวิชาที่มันสำคัญมาก
Maman, ถ้าหนูมีหกป๊าป๊าบอกเอมม่ามีสองชั่วโมงสวิตช์
เอ็มมาทำให้มันได้หกก่อนลูกอย่าเพิ่งดีใจ
เอ่อเยอรมัน
มามะ
C'est the
ภาษาเยอรมัน
มามะ
German, the German, she knows she have the six uh, easy, you know.
มันไม่
But c'est cool, she have the, if she can get the six, uh, c'est cool.
อืม โอ้โหดูท่านั่งขนาดนั้นเลยเห รออัญญา
T'as mal la jambe?
Non, je voulais juste jouer à la suite avec Emma.
Ah, je croyais que tu voulais être avec papa. Comme ça, c'est pour ça que tu venais sur la chaise, comme ça.
อัญญาถ้าพี่เอมม่าได้เล่นเกมอัญญาก็ได้เล่นด้วยนะอัญญาต้อง
Toi, tu tu t'ennuies que papa il te serre dans les bras,
อัญญาต้องขยันบอกพี่เอมม่าว่าห้ามลืมการบ้านที่โรงเรียนโอ
hein?
เคไหม
She kidding uh, papa kot.
กอดป๊าป๊า
Hmm. Kidding kot papa.
คิดถึงกอดป๊าป๊าอ้าวเหรอ
She miss because I know hug too much because the leg, you know. Allez, viens là alors, ma petite poule.
อัญญาคะ
Pas de...
อัญญา อัญญาอัญญาอยากเล่นสวิสไหมอยากเล่นเกมไหมอัญญาต้องขยันบอกพี่เอมม่าว่าห้ามลืมการบ้านที่โรงเรียนถ้าอัญญาดาเห็นพี่เอมม่าอัญญาดาจะต้องรีบบอกพี่เอมม่าว่าห้ามลืมการบ้านเอมม่าเอมม่าอย่าลืมการบ้านอัญญาดาตะโกนบอกเลยถ้าอัญญาดาเห็นเอมม่าโอเคถ้าพี่เอมม่าได้เล่นเกมหรือไม่ได้เล่นเกมอัญญาดาก็ไม่ได้เล่นหรือเล่นด้วยโอเคไหม
C'est pas ma poule.
Et maman.
Ouais, c'est pas grave.
อะไรลูก
Ha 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 ก็หนูหนูหนูพูดไม่ได้
ไม่อัญญาในบัสก็ได้ ในบัสอะ
โอเค
Partout, tout le temps, tu lui dis.
Sinon, à midi.
ตอนเที่ยง ก็ได้
Tu lui dis tout le temps.
Non, mais à midi, je la vois plus souvent.
Tu lui dis quand, elle, quand tu pars à l'école, dans le bus, en quittant le bus, à l'école, tout le temps, tu peux lui dire quand tu veux.
อือฮึ อัญญาดา control พี่เอมมาเลยโอเคไหม
Tu dis, Emma, faut y aller, faut étudier. Emma, allez, fais les devoirs. Emma, vas-y.
โอเคไหมอัญ ญาอัญญา
Si on veut jouer, il faut que tu fasses comme il faut.
ต้องช่วยมาม่านะ มาม่าเหนื่อยกับพี่เอมม่ามากเลยเนี่ยหาวิธีสุดพลังแล้วเนี่ย
Je dis pas.
Et puis après, toi, ça sera la même chose quand tu seras plus grand.
Vous avez eu la meilleure idée. Et papa, si je fais...
Maintenant, je suis exciting, là.
Papa,
She have to do
écoute-moi,
Ouais.
before exciting.
écoutez-moi, écoutez-moi,
Ouais, on t'écoute, mais pour l'instant, on voit pas les notes encore.
écoutez-moi.
Oui, on peut peut-être demain matin encore oublié hein.
Si j'ai un six, je gagne. Euh, c'est cent cinquante francs et plus une heure de Switch.
Tout froid.
Ça vous va?
Six, oui.
Si, à la fin de l'année. À la fin de l'année.
À la fin année hein.
Tu comprends?
Comme ça, je pourrai prendre mon tel aussi.
Ouais, bah, <laughs> fais déjà un cinq virgule cinq de moyenne.
Oui.
Après, on discute.
cinq virgule cinq de moyenne, c'est quoi en fait?
De moyenne, ça veut dire que tu prends toutes les notes.
cinq cinq cinq.
Oui, c'est cinq cinq. Tu prends toutes tes notes et tu et si t'as cinq cinq.
Pour... Si, tu... si on rassemble toutes mes notes, ça fait cinq cinq.
Ouais.
Si on fait ça. Comme par exemple, tous les trucs que j'ai en, en français,
Si on rassemble toutes tes notes. En français, ouais.
après tous les trucs en maths, puis tous, avec tout ce que j'ai, on va tout rassembler ça
Ouais. Tous les trucs en allemand, ouais. Ouais.
et on va faire un gros tas.
Mhm.
La même quand.
อ่ะเนี่ยเงินรออยู่แล้วนะอิลีอาต้องตัว
Mais ça, c'est que cinquante. Hein. Si tu fais cinq virgule cinq, t'as deux fois ça.
Moi, moi je pense elle arrive pas.
Moi, moi, je suis sûr.
Moi je pense pas.
Papa,
Toi, t'as confiance en moi, elle. Quick.
Non, je dis, moi, je suis sûr que t'arrives pas. <laughs> Mais prouve-nous le contraire. Je serais content que t'ailles un cinq. Que tu fasses un cinq ou un cinq virgule cinq, je serais super content.
อ่ะถึงเวลา ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็วๆวัน
Bye
Mais je crois en toi, Emma.
นี้ไปนอน ด้วยกัน อัญญาไปฉี่ยัง
Good
Emma,
คะ
morning. Good morning.
moi, je pense que t'es capable de faire cinq, en tout cas, je suis sûr.
En allemand, c'est facile. J'arrive à faire plus que cinq.
อัญญาไปฉี่ ยัง
J'ai jamais fait cinq en allemand.
ไปฉีดแล้ว
J'ai fait toujours cinq huit, cinq neuf,
Mais de toute façon, là, c'est
ยังไม่
euh,
le problème,
จบเรื่อง
cinq
c'est
นี้ค่ะ
sept.
le problème, c'est que c'est pas que en allemand.
โอเค
Ouais.
ไปค่ะ
Ouais.
Bye bye.
โอ้ยปวดกระบาลกับพี่เอมม่าจังเลยค่ะแม่ก็คิดจนหัวจะแตกแล้วจะทำยังไงกับลูกดีติดเล่นนะคะเขาเป็นคนชอบติดเล่นเหมือนเหมือนใครก็ไม่รู้อยู่ด้านหลังนั่นแหละค่ะ ต้องเด็ดขาดนิดนึงหาแรงจูงใจอะไรหลายๆอย่างมาทำให้เขาแบบ เอ่ออยากจะอยากจะแบบเอาชนะอย่างเงี้ยค่ะพ่อเขากับพี่เอมม่าเนี่ยจะจะเหนื่อย <laughs> แม่รู้สึกเหนื่อยกับสองคนนี้มากเลยน้องอัญญาดานี่จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ รู้สึกว่าเขาเชื่อฟังหม่าม้าเขาแบบว่าเอ่อเข้าใจง่ายเขาพูดเข้าใจง่ายเขามีสมาธิมีสติที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยแต่สองพ่อลูกนี่คือแบบว่าแม่ก็แอบปวดกระบาลเหมือนกันนะ บางครั้งสอนลูกพ่อก็อ่ะอารมณ์ขึ้นแม่ก็ต้องเบรกทั้งอีพ่อด้วยนู่นแหละค่ะช่วงเดือนมิถุนาที่เขาจะ สอบปิด ปิดภาคเรียนค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตว่าผลการเรียนของพี่เอมม่าเป็นยังไงนะคะมิถุนาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าพี่เอมม่าจะสามารถทำได้ไหมต้นมิถุนานะคะช่วยลุ้นพี่เอมม่าด้วยว่าจะได้เงินหนึ่งร้อยหรือห้าสิบปังพี่ๆก็ช่วยส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะคะแต่รู้สึกว่าจะตื่นเต้นรอแล้วค่ะ ดูแม่อยากรู้ว่าเขาจะมีความพยายามมากแค่ไหนเอาเงินมาล่อขนาดนี้แล้วนางจะสู้หรือเปล่าถ้าไม่สู้นี่แม่ต้องหาวิธีอื่นที่แบบว่าโอ้จิตวิทยาอือฮึนี่ก็ถ้า ถ้าเดินได้ก่อนปีก่อนปีหน้า แม่ให้ร้อยหนึ่ง ร้อย หนึ่งเอาไหม
Ça va, ça va, c'est bon? Ow. Pardon.
If if you can walk before before next year
Oui.
<laughs>
But say I cannot. <laughs>
What you want? You can get what you want.
What I want? Uh, the good food.
Good food. เดี๋ยวพาไปดินเนอร์เดี๋ยวพาไป
Oui.
เดี๋ยวพาไปออกเดทอีกครั้งเอาไหม
Mhm.
<laughs> ไปแช่น้ำอุ่นด้วยอย่าไปแช่น้ำอุ่นกัน
Hein?
เว้ย โอเคคลิปนี้ลาไปจริงๆแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
Bye bye.